สวัสดีพี่น้องบงกช แชนแนล บ่ได้มาหาข้าวหาน้ำสู่พี่น้องกินหลายมื้อแล้วพี่น้อง เพราะหยัง เส้นยายพลิก เส้นจากไหล่ลงมาหาแขนหมู่นี้ เอี้ยวตัวผิดจั่งซี้แหมพี่น้อง เอี้ยวตัวผิดจั่งซี้ มันหลดบล็อกลงมาแล้วฮอดแขนเลย โอ้ย ปวดว่าซั่นพี่น้อง เฮ็ดงานก็บ่ได้เป็นอาทิตย์แล้ว เมื่อวานไปนวดนำหมอดอย เขาเจ้าก็เลยไคแหน่จักหน่อย บัดนี้ก็เลยได้ของเล่นชิ้นใหม่ <laughs> เอาอีกเลยเด้อพี่น้อง <laughs> เอาไป ได้ของเล่นชิ้นใหม่มาอีกแล้ว มาอวดพี่อวดน้องอีกแล้ว เพราะว่านี่นั่น ราคาบ่แพงดอก มันตั้งโต๊ะได้ หน้านั้นมันสูงโพด พอกระเทิน ก็เลยใส่บ่ได้ ไปซื้อใหม่มาอีกพี่น้อง อันนี้บ่แพงดอก 23 บาท 23 ยูโรนี่ล่ะ นี่ ก็เลยเอามาอวดพี่อวดน้อง มาให้เบิ่ง มาให้ชมพี่น้อง นี่ล่ะของเล่นชิ้นใหม่อีกชิ้นหนึ่ง ยายบงกชไปซื้อมาแล้ว <laughs> โอ้ ยังปวดแขนอยู่ตอนนี้ก็ได้ เนี่ย รูปพรรณสัณฐานเป็นแบบนี้ล่ะ พี่น้อง ของเล่นชิ้นใหม่ เอามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าตาก็สิประมาณนี้พี่น้อง บ่ทันได้ติดตั้ง อันนี้ก็สิมาตั้ง อันนี้ก็สิพอดี อันนั้นมันยาวโพด พอกระเทิน ไปตั้งฮั้วตั้งสวน ไปเก็บเห็ดสิได้อยู่ อันนี้คือว่า เอามาตั้งโต๊ะนี่ธรรมดา ก็เลยไปซื้อใหม่มาเนี่ย นี่ก็ถืกใจอยู่พี่น้อง มันบ่มีเทคนิค คนเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดเทคนิค อันมีเทคนิคแล้วมันปวดหัว จักสิไปกดอีหยังแหน่ อีหยังแหน่ อันเทคนิคอะ ถิ่มไว้อยู่ในกระเป๋าหั่นล่ะ อยู่ในกล่องหั่นล่ะ ว่าแต่ใส่บ่เป็น ถ้าอันเฮ็ดจักอีหยัง บลูทงบลูทูธ กดนั่นกดนี่ใส่ปวดหัวพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเอาเทคนิค เอาแบบบ้านๆ นี่ล่ะ แบบผู้เฒ่าบ่ฮู้เมื่อหยังนี่ล่ะ อันนี้แหละพี่น้อง นี่ของเล่นชิ้นใหม่ยายบงกชเด้อ วันนี้มาตั้งโต๊ะได้แล้ว <laughs> ไปซื้อมาแล้ว มื้อวานนี่ นั่นล่ะ ซื้อมื้อวานนี่ ซื้อมื้อวานนี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ดอกไม้อยู่ในสวน ฝนตกแฮงแฮง งามมะลิเบิดพี่น้อง <laughs> ตาหลูโตนบ่บังนี่ งามบ่ อดใจบ่ได้ก็เลย แม่นหยังก็ซ่าง ก็เลยเด็ดเอาเท่าที่เด็ดได้ แล้วก็เอามาใส่แจกันพี่น้อง งามจักมื้อสองมื้อก็ดีกว่าบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ ยายบงกชก็เลยเอามาฝากพี่ต้อนน้องนี่ล่ะ นี่ ดอกไม้อยู่ในสวนนั่นล่ะ งามบ่พี่น้อง งามอยู่เด้อ เบิ่งแหน่ อ่ะ ลายหูลายตาแล้วเนาะพี่น้อง อ่ะ เอาดอกใดแล้วงามๆ มาเบิ่งไป อ่ะ งามเบิดซุดอกนะ นั่นดอกนี้ก็งามนะพี่น้อง นี่เห็นบ่ งามันลิเบิด เมื่อวานฝนตกแฮงแฮง เมื่อคืนก็สิตกติ ตกแฮง มันผัดสูงขึ้น ยายผัดมัดแต่เหง้ามันซื่อๆ บ่ได้มัดกะขึ้นไปอีกแหม มันหนัก ดอกมันก็เลย งามันเลยฉีกออกมา นกเพราะว่าไปแว่อยู่ดินอยู่ โอ้ย เลยโตนก็เลยเอามาใส่แจกันไว้ซะก่อนมื้อนี้ จั่งใดก็ได้มื้อหนึ่งสองมื้อก็เอา ให้ว่าเสียดายมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ฟ้าฝนก็ตอนบ่ตกก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย คันตกก็ฟาดมาอย่างใหญ่ อิหยังเสียหายเบิด จักสิว่าจั่งใด นี่แหละ เอาดอกไม้สวยๆ มาฝากพี่ฝากน้อง อันนี้เขาเอิ้นดอกคาร์เนชั่นน่ะ โอ้ย มีหลายสี สีขาวก็งาม สีส้มก็งาม ลายเป็นจุดเป็นจุดก็งามพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นซื้อมาสีเดียวเนาะ ซื้อมาสองหัว หัวน้อยๆ เขาเจ้าขายนะ เขาบ่ได้ มันบ่ได้อันนี้นะ เขาขายหัวมันเด้พี่น้อง หัวมาปลูกเอา ปลูกใส่กระถางแล้วมันก็ขึ้น ดอกมันงาม นี่ล่ะ เมื่อวานก็เลยลงไป ตัดผักอีตู่ขึ้นมาลวกแหน่ ไปหดผักแหน่ ก็หดผักแล้วพอดีพี่น้อง ฝนฟาดลงมา ยายบงกชเป็นลมเลยพี่น้องเอ้ย ฟ้าฮ้องคือเก็บผักก็บ่ได้หลาย ก็เลยแล่นขึ้นมาเลย ย้านฟ้าฮ้อง มาดอกไม้ก็ลิหัก มันหนัก ฝนตกลงมาเนาะ ฝนสาดมัน ก็ขออนุญาตพี่น้อง คันตา เป็นอิหยังเนาะนี่เนาะ ตาแห้ง อยู่แต่ในจอหลายเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ผู้ใดยายบ่ทันได้ไปตอบคอมเมนต์ บ่ได้ตอบหลายมื้อเลย เป็นอาทิตย์เลย ตั้งแต่วันพฤหัสผ่านมา เจ็บแฮง ปวดแฮงอะไรนี่ ไปบ่รอดเลย ไปหาหมอดอย หมอฝรั่งนี่ล่ะ เขาเจ้าไปเรียนมาจากเมืองจีนพี่น้อง เขาเจ้ากดให้ เขาบ่ได้กดดอก เขาคือจั่งผู้ใดนวดไทยก็สิฮู้เนาะ ซุมเป็นครูน่ะ นวดไทยที่เก่งๆ น่ะ เขาเจ้าก็สิเฮ็ดขึ้นจั่งซี้ ลั่นกลอกกลอกกลอก เห็นไหม ยายบ่เป็นดอก เขาเจ้าก็มาเฮ็ดไป เอามือไปจับ จับมือกลอกกลอก แล้วก็กด มันลั่นอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันออกบ่เบิด มันยังปวดอยู่ มันร้าวลงมาแขนพี้แหม จักไปเอี้ยวตัวอีท่าใดละ โอ้ย ลาวว่ามันบ่เครียดว่าซั่น มันบอก ปวดจากนี่ลงมานี่เลยพี่น้อง เฮ็ดงานบ่ได้เลยนี่ เป็นอาทิตย์แล้วนี่ วันพฤหัสมื้ออื่นก็อาทิตย์หนึ่งพอดีเลย บ่ได้เฮ็ดงานเลย ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นมานี่ บ่ทันได้เงินจักสลึงเลยพี่น้องเอ้ย ยายก็มาเจ็บปวดนำอันนี้ล่ะ โอ้ย จักสิจั่งใด ไปนวดเมื่อวานนี่ล่ะ ต้องไปซ้ำอีก มันบ่หลุด เจ็บขนาดเลย คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องก็บ่ได้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดกินแล้วก็บ่สามารถสิมาเอาหน้านิ้วคิ้วขมวด คนเคยยิ้มเคยหัวเนาะ สิมานั่งหน้าบูดอึ้งตึงใส่จอ มันสิแม่นอยู่บ่ มันก็บ่แม่นน่ะเนาะ มันก็ต้องได้ยิ้มแย้มแจ่มใสใส่กันนั่นแหละ แม่นบ่พี่น้อง นี่ดอกก็เป็นสีจืดสีจาง สีนั่นสีนี่แน่พี่น้อง เห็นบ่ หลายสีมันงามอยู่เด้อ นั่นล่ะ ก็เลยมาเล่าสู่ฟังว่าเป็นหยังคือหายหน้าหายตาไป ยายบงกชไปไสน้อ สิว่าละ บ่เฮ็ด หรือเซาเฮ็ดคลิปแล้วบ่ อิหยังแล้วบ่ คือจั่งบ่อันนี้อันนั้น ว่าซั่นว่า บ่แม่น ยายบงกชเส้นพลิกเส้นล็อกพี่น้อง ยังปวดบ่ทันเซาอยู่ มื้อนี้ก็เลยได้ของเล่นชิ้นใหม่พร้อม ก็เลยมาชี้แจงพร้อม ตอบคอมเมนต์ช้าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง แต่ก่อนมันก็ช้าแต่เก่าอยู่ ตอนนี้เจ็บป่วยช้าลงไปอีก ตอบบ่ได้ นี่ล่ะของเล่น เดี๋ยวสิได้การแล้ว บัดนี้ตั้งโต๊ะ คือสิบ่ได้หาอุปกรณ์ยากปานใดแล้ว อะ บัดทีนี้ นี่ล่ะของฝากพี่ต้อนน้อง บ่ได้เจอกันอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวสิจับภาพสวยๆ มาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดคิดถึงซุคน บ่ทันได้ไปเยี่ยมหลายบ้านอยู่ ผู้เพิ่นนั่นมาเยี่ยมแล้วกัน อย่าฟ้าวเครียดฟ้าวขมเด้อพี่น้อง ไปคือเก่า ยายบงกชอ่านเบิดทุกคอมเมนต์นั่นล่ะ จั่งใดก็ใจเย็นๆ สิไปคือเก่า มื้อนี้ก็มีแนวมาอวดแล้ว เดี๋ยวมื้อหลังยายบงกชยังมีอีกอยู่ชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวสิเอามาอวดใหม่ เดี๋ยวมื้อหลังก่อน มีคนเอามาฝาก เดี๋ยวไผเอามาฝาก เดี๋ยวมื้อหลังยายบงกชสิบอกว่าผู้ใดเอามาฝาก อันนี้ก็คือว่าซื้อเอง อันนี้ คุณฝรั่งอยู่เฮือนซื้อให้พี่น้อง 23 ออย 23 ยูโร อันนี้ แล้วก็พอใช้ บ่ต้องมีเทคนิค เทคนิคหลายใช้บ่ได้พี่น้อง เฮ็ดบ่เป็น ปวดหัวเนาะพี่น้อง บงกช แชนแนล อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง ไปช้าก็อย่าว่ากัน <laughs> คือเก่านั่นล่ะ ไปคือเก่า ยายก็ได้ ไปช้าไปสวย ไปอิหยังก็ไปคือเก่า คิดฮอดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดเด้นี่ จั่งอัน เจ็บปวดปานใดก็ยัง <laughs> พากระถางดอกไม้ พานี่มาหาอยู่พี่น้อง เอาขากล้องมา ของเล่นชิ้นใหม่มาฝากพี่ต้อนน้องเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ บงกช แชนแนล ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ